รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ เป็นแบบตัวนี้ออกแบบเป็นเทปใบ้นะฮะ แล้วก็มีลำโพงเล็กๆในตัวนะครับ ตัวนี้เหมือนออกแบบมาไว้ให้เป็นการอัดจาก เปิดจาก sync กับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าผมใช้แจ็คธรรมดาแล้วเสียงมันออก อันนี้อันนี้ขอคนที่ใช้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SANYO Model PCS DRII นะครับ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้ปกติหมด เครื่องสภาพใหม่มากนะครับ แต่ว่า มันใช้งานกับ เครื่องปกตินี่ไม่ได้ ต้องใช้มันเป็น ซี เอ็ม ที นะครับ ขออนุญาตซูมดูนะครับ นี่ฮะ คือตอนนี้ผมจะเสียบ test โดยการใช้แจ็คธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเขียนในนี้นะฮะ ขออนุญาต ขอโฟกัสนิดหนึ่งเนี่ยฮะ ซี เอ็ม ที นะฮะ เป็นนั่นเป็นเป็นที่ผมศึกษาดูเป็นแจ็คอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นแจ็คที่เป็นหัว ซี เอ็ม ที แล้วก็แปลงออกมาเป็น ไปสู่ พี ซี คอมพิวเตอร์ด้านนอกนะฮะ เหมือนมัน สำหรับเปิดที่จะแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลเข้าที่คอมนะครับ อันนี้ต้องลองไปศึกษาดู ผมดูคร่าวๆใน Google นะฮะ นะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ นะครับ ใช้ไฟบ้านเรา ด้านหลังก็จะมี line in นะฮะ ก็จะมี ซี เอ็ม ที in ก็คือ Record ปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นรีโมท ด้านขวาก็จะเป็น ซี เอ็ม ที out ก็คือพวก line out นะครับ แต่จะใช้กับแจ็ค ซี เอ็ม ที นะฮะ ตัวนี้ออกเหมือนออกแบบมาไว้ให้ เปิดแล้วก็ไปเซฟที่คอมพิวเตอร์นะฮะ เสียงมันก็จะออกจะดังเหมือน เหมือน phono ของเครื่องเล่นแผ่นนะครับ ตรงนี้สองรูนี่จะเป็นรูปรับ ความเร็วของมอเตอร์นะครับ ความเร็วของ มอเตอร์เทปนะครับ สายไฟในตัวนะครับ เครื่องสภาพใหม่มากๆนะครับ หัวอ่านนี่คือแบบ ใหม่มากนะครับ หัวอ่านนี่เอี่ยมเลย ลูกยางทุกอย่างใหม่เอี่ยมหมดเลยนะครับ ถือว่าสภาพคือสวยมาก recorder ทุกอย่างเดินนะครับ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มัน high speed ได้ด้วยนะครับ เล่นแบบ speed นะครับ นี่ฮะ สเปคมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามันใช้กับแจ็คธรรมดาเราเดี๋ยวจะจะให้ดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะเปิดเพลงดูนะครับ ใส่ม้วนคว่ำนะครับ กดโหลด โหลดก็คือ play นะฮะ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้เป็นนะฮะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้ผมจะ test ตามความจริงนะฮะ เสียง แล้วก็มันจะมีด้านข้างเนี่ย ด้านข้างก็จะมีให้เลือกนะครับ ด้านข้างก็จะมีมอนิเตอร์ แสงเยอะนิดนึง มีมอนิเตอร์ ก็คือลำโพงในตัวมันจะมีลำโพง เล็กๆอยู่ด้านในตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรีโมท เป็นอันนี้จะเป็นเทป speed นะฮะ high ก็คือ speed เร็ว normal เนี่ยเสียงมันจะออกอย่างเงี้ย นะฮะ ผมว่ามันออกแบบมาไว้ให้ใช้กับคอม เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับ ตัวนี้ไม่มี volume นะ มันจะเชื่อมกับคอมนะฮะ ผมลองใช้เป็นแจ็คธรรมดา สามจุดห้า เอ ยู เอ็กซ์ ธรรมดา เนี่ยเสียงมันจะออกอย่างนี้ เสียงมันจะออกดังมากเหมือน phono ของเครื่องเล่นแผ่น เนี่ยเสียงมันจะออกดังอย่างนี้นะครับ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินนะครับกอขวา กอซ้ายได้หมดนะฮะสังเกตเลขเคาน์เตอร์ ได้หมดคือเต็มระบบนะฮะใหม่มากนะครับใช้ไฟบ้านเรานะครับ ประมาณนี้นะครับขอคนใช้เป็นนะฮะใช้เครื่องเป็นนะครับจบการรีวิวครับขอบคุณครับ